ผม ALLDAY CAR WASH นะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ โครงร้านของสาขาดอนเมืองนะครับ ตัวนี้อยู่ในงบ สามแสนกว่าบาทนะครับ ห้าช่องล้างนะครับ หนึ่งช่องดูดฝุ่นนะครับผมตามมาเลยครับผม โครงสร้างของ เจ้าของร้านนะครับ คือเป็นพื้นที่จำกัดนะครับ ผมก็จะ เป็นลักษณะแบบด้านหน้าต้องไม่ให้มีเสานะครับ เจ้าของร้านเน้นมาเลยนะครับ ก็คือจะจะทำให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องมีเสาก็จะทำให้รถเข้าออกได้ง่ายขึ้นนะครับ สะดวกขึ้น เราก็เลยต้องใช้เป็นโครงเหล็กถักด้านบนนะครับ แล้วก็ก็จะแบ่งโซนนะครับเป็น ด้านขวามือของที่เห็นนะครับ จะเป็นช่องมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นสองช่องนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นช่องรถยนต์สามช่องนะครับผม เราจะทำเป็นลักษณะโครงสร้างตัว L นะครับผมในพื้นที่จำกัดนะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่ที่มากกว่าแบบที่เห็นตอนนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำเป็นช่องขนาดสี่เมตรทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการทำช่องที่แยกระหว่างมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์เนี่ยจะเป็นข้อจำกัดนะครับสำหรับเวลาที่ช่องรถยนต์เต็มช่องมอเตอร์ไซค์ว่างอย่างนี้นะครับรถยนต์ก็ไม่สามารถเข้าได้ แต่ถ้าเราทำพื้นที่เป็นช่องขนาดสี่เมตรทั้งหมดเลยเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้รถยนต์ก็ใช้ได้อย่างนี้นะครับมีช่องไหนว่างก็ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็สามารถเข้าใช้บริการได้เลยนะครับก็จะทำให้เครื่องเราทำเงินให้กับเราได้ทุกเครื่องนะครับผมแล้วก็มาตรงที่พื้นของเรานะครับ พื้นช่องล้างของเรานะครับ ก็คือเจ้าของร้านอยากจะเน้นมาว่าอยากจะจำกัดเวลาในการทำความสะอาดนะครับ ในพื้นของร้านเราก็เลยทำช่องระบายน้ำให้กับทุกพื้นทุกช่องนะครับของรถยนต์นะครับ เพราะว่าข้อดีของการทำช่องเข้าไปผ่าเข้าไปตรงกลางเลยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้โคลนสิ่งที่สกปรกนะครับ ลงเข้าร่องระบายน้ำได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่เจ้าของร้านมาทำความสะอาดเองนะครับ ก็จะใช้เวลาในการทำความสะอาดได้สั้นลงนะครับ เราไม่ต้องฉีดน้ำมาจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ ผมก็ฉีดลงตรงกลางได้เลยนะครับ แล้วก็ของเราจะเป็นโครงสร้างตัวนี้ก็คือเราทำมาเพื่อรองรับตู้แบบ built-in นะครับ ตู้ของ ALLDAY CAR WASH นะครับ จะเป็นตู้ไฟเบอร์นะครับแบบ built-in นะครับ กว้าง แปดสิบ นะครับ สูง เจ็ดสิบ เซนนะครับผมของเราจะเน้นเป็นการป้องกันการงัดแงะนะครับ แล้วก็ข้อดีของตู้ไฟเบอร์ก็คือจะทนทนทนน้ำนะครับ ไม่เป็นสนิมง่ายนะครับผมแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็คือ จะเป็นลักษณะคือถ้าถ้าเราจะโซนนู้นโซนนู้นนะครับ ผมก็จะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์นะครับ ปั๊มลมนะครับ ถังโฟม แล้วก็ถังน้ำนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องหนึ่งเมตรนะครับ เป็นห้องสำหรับเดินระบบท่อโฟมน้ำลมนะครับ ห้อง service นะครับ เราก็สามารถเข้าไปด้านหลังแล้วก็จัดการด้านหลังได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาทำอะไรด้านหน้านะครับผม แล้วก็แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ ALLDAY CAR WASH นะครับ เราพร้อม ก่อสร้างโครงสร้างนะครับในงบประหยัดไม่บานปลายแน่นอนนะครับ แล้วก็ชุดตู้ของเราเป็นชุดตู้แบบ สี่ ระบบนะครับ ทั้งแบบโซนเปียกนะครับ สี่ ระบบนะครับ แล้วก็โซนแห้งก็ สี่ ระบบเช่นกันนะครับ เป็นแบบ built-in นะ ฝาก All Day Car Wash ไว้กับ ทุกท่านด้วยนะครับ ที่อยากจะเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ อยากจะทำธุรกิจนี้นะครับ ยังไงก็ ฝาก All Day Car Wash ไว้ด้วยนะครับ พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษานะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตาม อี พี สอง แล้วกันนะครับสำหรับตอนที่โครงสร้างได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ติดตั้งเครื่องพร้อมใช้บริการแล้วนะครับผมนี่คือราชาคาร์วอชนะครับสาขาดอนเมืองนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ